ทีนี้ถ้าคุณยังไม่ได้ฉลาดไม่ว่าแต่เกิดคุณก็ต้องถาม คุณก็ต้องหาความรู้จากคนอื่นเขาอะ แล้วถ้าคุณหาความรู้จากคนอื่นแล้วคุณไม่เชื่อเขาแล้วคุณจะไปหาทำไมอ่ะเพราะคุณ ไม่รู้แล้วคุณ ถ้าคุณไม่เชื่อเขาแล้วคุณจะไปเชื่อใครอ่ะเชื่อตัวเองเหรอ เชื่อตัวเองก็ แล้วมันจะถูกเหรอ เพราะว่าคุณไม่ได้ฉลาดมาตั้งแต่เกิด
ถ้าฉลาดมาตั้งแต่เกิดนี่คือต้องเชื่อได้นะใช่ไหมอาจารย์สมหวังเอ้ยอาจารย์วินัย
ฉลาดมาตั้งแต่เกิด
เราไม่ได้ฉลาดมาแต่เกิดไง
เออคุณฉลาดมาตั้งแต่เกิดหรือเปล่าล่ะถ้าคุณฉลาดมาตั้งแต่เกิดคุณก็ไม่ต้องถามแบบ พระปัจเจกนะ พระปัจเจกกับพุทธเจ้าอ่ะ เขาฉลาดมาตั้งแต่เกิดแล้วไง เขาก็ไม่ต้องถามใครไงเขาก็มีปัญญาแล้วเขาไม่ต้องถามใครแล้วเขาบรรลุธรรมเองแล้ว เขาไม่ต้องถามใครไง แล้วคุณเป็นพระปัจเจกป่ะล่ะ
ไม่ได้เป็น
อ้าวไม่ได้เป็นคุณก็ต้องถามคนอื่นสิคุณไม่ถามแล้วคุณจะตรัสรู้ได้ยังไง
ก็ต้องถาม
เออ
ต้องถามต้องเถียง
เออต้องถามไงเพราะว่าคุณไม่ถามแล้วคุณจะรู้ได้ไงเพราะคุณไม่ได้ไปเป็นพระปัจเจกเนี่ย ถ้าเป็นพระปัจเจกไม่ต้องถามหรอกเพราะว่าท่านมีปัญญามากนะ ท่านตรัสรู้เองได้ แต่คุณก็ไม่ได้เป็นพระปัจเจก แล้วคุณไม่ถาม อ้าวแล้วคุณเป็นอะไรเป็นไส้เดือนกิ้งกือหรือไง
มีเวลาคุยอีกประมาณไม่ถึง10 นาทีเดี๋ยวจะเข้าบริษัทละ เพราะตอนนี้มาลาดพร้าว
ก็ยังดี ก็ถือว่าดีครับ เป็นสิริมงคลล้ำค่าที่ได้คุยกัน
เดี๋ยวสัปดาห์หน้านะสัปดาห์หน้าก็จะเริ่มเปิด ห้องนี้ประมาณเที่ยงถึงบ่ายโมง
ครับ
แต่ก็ในการเรียนก็จะเป็นการสนทนากันนะส่วนใหญ่ก็จะเป็นการสนทนา เพราะถ้าฟังอย่างเดียวไม่มีการสนทนาก็เราก็จะไม่รู้ไม่ได้อะไรเงี้ยต้องมีการสนทนา สนทนานะไม่ใช่วิวาทะ แต่ตรงไปจ้ะ เป็นการถามแบบว่าเรียนทำความเข้าใจแบบสนทนากันแบบนี้ถึงจะเข้าใจฟังอย่างเดียวไม่สนทนาก็ไม่รู้อีกแหละเดี๋ยวเข้าใจผิดอีก
ครับ
การสนทนา
ครับสนทนา
ไม่ได้กินได้ป่ะ
สนทนาเป็นหนทางสู่โสดาบัน
ต้องสนทนา ครับ ต้องสนทนา
สนทนาธรรม
สนทนาธรรม ตามแนวทางโสดาบัน
นำสุข ครับ
ฟังอย่างเดียวเดี๋ยวก็ไม่รู้อีกเข้าใจผิด
ครับ
เออก็
เรียนผิดเข้าใจผิด
คุณไม่ได้เป็นคุณไม่ได้บรรลุธรรมเองได้เนี่ย คุณไม่บรรลุธรรมเองได้แล้วคุณไม่ถามแล้วคุณจะ
ก็ได้ไงต้องถามไง
แน่ใจได้ไง ไอ้สิ่งที่คุณรู้มันถูก
นั่นแหละต้องถาม
สิ่งที่คุณมันรู้มันถูกต้องแล้วคุณแน่ใจได้ไงเพราะคุณก็บอกว่าคุณบรรลุธรรมเองไม่ได้คุณก็บอกว่าคุณไม่ใช่พระปัจเจก
ครับ ครับท่าน
เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องถามเขาอ่ะ
ก็ ครับ
คุณจะไปอุปโลกว่าเราบรรลุธรรมแล้ว อะไรอย่าง เงี้ย งั้นก็เท่ากับคุณหลอกตัวเองเนี่ย
ครับ ไม่รู้ก็ต้องถามนะ
ไม่รู้ต้องถามเขา เพราะฉะนั้นไอ้ศรัทธาเนี่ยมันสำคัญไง ถ้าคุณไม่เชื่อ แล้วใครเขาจะบอกคุณอ่ะคุณไม่เชื่อเขาอ่ะ คุณทำให้เขาหน้าแตกอ่ะ แบบไม่เชื่อ อ้าว ไอ้คนตอบไปก็หน้าแตกเลย ต่อไปเขาก็ไม่ตอบคุณแล้วล่ะเพราะคุณไม่เชื่อเขา
ครับ ดีครับ ผมก็เชื่ออยู่ครับ
จะขึ้นชั้นสี่ ผมจะขึ้นชั้นสี่เลย มาถึงอิมพีเรียลลาดมะพร้าวละ เหลือเวลาอีกไม่เกิน5 นาที เดี๋ยวสองท่านต้องสนทนากันต่อ
ครับ
อยู่กันสองคนนะอย่ายิงกันนะ <laughs>
ครับท่าน
ยังไม่ถึงชั้นสี่เพิ่งจะขึ้นมาชั้นสอง